เออฉันนี่น่ารักจังดีจังที่มีอะไรอุ่นๆให้ดื่ม อืมรูปไม่สวยเลยเธอถ่ายรูปให้ฉันหน่อยได้ไหมได้สิอุ๊ปส์กาแฟฉัน ทำไงอะทีนี้ เออรู้แล้วจะบ้าเหรอทำอะไรของเธอเนี่ยต้องแบบนี้ เธอบ้าไปแล้วเหรอทำไมอะก็แค่เศษเงิน ฉันเก็บไว้เองก็แล้วกัน ตลกชะมัดเลย โอ้มีปาร์ตี้ใส่อะไรดีนะ นี่ดูดีอยู่นะ ฮะ โอ้ไม่นะ ขนนี่ดูไม่ได้เลย ว้าวฉันเหมือนบิ๊กฟุตเลยอะฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ทำไงดีอะ ฮัลโหลช่วยฉันหน่อยสิได้เลยให้ช่วยอะไรล่ะ เราเริ่มกันเลยไหม ใส่แว่นนี้ซะ แว่นโลโซแต่ก็ช่างเหอะจะรู้สึกเจ็บจี๊ดๆนิดนึงนะ ใกล้เสร็จแล้ว และเรียบร้อย ว้าวฉันไม่รู้สึกเจ็บเลยอะ เออ อ่ะนี่ค่าจ้างของเธอ ขอบใจ มันได้ผลเกินคาดแฮะ ฉัน ฉันไปก่อนนะ เธอเป็นอะไรของเธออะ <gasps> ผมฉัน ฉัน ฉันหัวล้าน ฉันอยากไปปาร์ตี้นี้จะแย่แล้ว แต่ฉันคงไปในสภาพนี้ไม่ได้อย่างกับป่าดงดิบเออโกนหน่อยดีกว่า ต้องมีอะไรสักอย่างที่ฉันใช้ได้สิอ่ะมีดโกนคู่ใจฉัน เออฉันว่ามันเน่าเกินไปละ มีอะไรอีกนะ อู้ใบมีดโกนอันใหม่ แต่มันไม่มีด้ามจับ อืมซ่อมนี้น่าจะใช้ได้นะ ฉันว่านี่น่าจะได้ผล เสียบซ่อมลงไปในใบมีดแบบนี้ ฉันจะมีขาเนียนไร้ขนแล้ว เริ่มกันเลย ต้องระวัง อู้ใกล้เสร็จแล้ว เสร็จข้างหนึ่งแล้ว อู้โกนเสร็จสักที ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้แฮะ พลาสเตอร์เต็มเลย ฉันคงต้องอยู่บ้านสินะ เหมือนเดิม อืมเธออยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่เอง นี่สำหรับเธอ อู้ เอามาทำไมฉันไม่อยากได้นะฉันเอาของฉันมาเองอะ โอเค ถ่ายมุมสวยฉันด้วยล่ะ แสงโอเคไหม โอเคเลย ยกน้ำหนักสักหน่อยดีกว่า เออรู้สึกได้เบิร์น ดูดีเลย แค่นี้ก็พอ ตอนนี้ก็แกนกลางพร้อมไหม เออนี่มันงานหนักเลยนะ เออท่านี้น่ารัก ได้แล้ว โอเคพอละชักจะเยอะไปละ เออเหนื่อยเหมือนกันนะ เออนี่โทรศัพท์เธอ แบบนี้เนี่ยนะ ฉันทุเรศมากเธอคิดอะไรอยู่เนี่ย เอ้ยห้องนี้รกชะมัดเลย ต้องทำความสะอาด ฉันพร้อมแล้ว นี่ไม่ใช่ที่ของกางเกง โอ้ยขี้เกียจจังแต่ฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะ ถ้าฉันพาดกางเกงเหนือประตู แล้วปิดประตูแบบนี้ แล้วใส่ด้ามไม้กวาดในหูเข็มขัด ฉันก็โหนบาร์ได้แล้ว เหนื่อยแค่แป๊บเดียว ว้าวเยี่ยมไปเลย ดูกล้ามฉันสิ ฉันมันบ้าออกกำลังกาย วางเก้าอี้สองตัวแบบนี้ ท่านี้ยากขึ้นมากเลย ว้าว ฉันน่าจะใช้ผ้านี้ได้นะ ท่าบริหารขา เฮ้ยพรุ่งนี้ฉันต้องปวดแน่ๆตอนนี้พื้นก็สะอาดแล้ว เป็นการออกกำลังที่ดีมากเลย ดีใจที่เธอมานะ เดี๋ยวฉันกลับมา นี่บ้านของเธอเหรอเนี่ยสวยชะมัดเลย ฮะใครอยู่นั่นน่ะ ว่าไง อืมไม่มีอะไรหรอกมั้งมันชักจะแปลกๆแฮะ โอ้ยฉันคิดไปเองมั้งเนี่ย ผีเผลอเลยไม่มีหรอก หรือว่าสัตว์ประหลาด มีบางอย่างโดนตัวฉัน มันเริ่มแล้วหุ่นยนต์บุกแล้ว ไม่มีทางหรอกกลับมานี่เลย อะไรกันน่ะเกิดอะไรขึ้น คิดว่าฉันจะหนีได้เหรอ โอ้ เฮ้ยมิกกี้เธอลงไปปล้ำกับเครื่องดูดฝุ่นทำไม เครื่องดูดฝุ่นเนาะ ใช่ฉันต้องเก็บกวาดเลยเนี่ย ตัวนี้น่ารักจัง โอ้ไม่นะ อย่าเป็นอะไรนะ เยี่ยมกางเกงตัวเก่งของฉัน ฉันคงต้องเปลี่ยนแล้ว เฮ้ยมันต้องมีซักตัวที่ใส่ได้สิฉันคงต้องเอาผ้าไปซักแล้ว เดี๋ยวนะ ต้องใช้หัวคิดกันสักหน่อย ว้าว ออกมาดูดีเลย แล้วฉันก็ไม่ต้องซักผ้าแล้ว ไปแล้วดีกว่า จริงดิ นี่มันไม่แฟร์เลยอะ เลื่อมแต่ละชิ้นเย็บด้วยมือ นี่คือเทรนด์ใหม่ล่าสุดจากปารีส ไม่สวยอะฉันไม่ชอบเลย แล้วตัวนี้ล่ะคะ เอาไปให้พ้นเลย มีแบบไหนอีกมั่ง หาอะไรมาให้ฉันใส่หน่อย เออ ขอตัวแป๊บหนึ่งนะคะ เธอจะไปไหนอะ เอาล่ะ ฉันมีตัวนี้อยู่ พิเศษสุดเลยค่ะ เออ มันดูแพงมาก ตัวสุดท้ายแล้ว ว้าว ฉันจะเอาตัวนี้แหละ เลิศมากเลย ฉันไปลองใส่ก่อนนะ ตามสบายค่ะ เป็นไปตามแผน ฉันนี่อัจฉริยะ ฉันตื่นเต้นจังเลยอะ อืม เอาเงินไปทำอะไรดีนะ เป็นไงบ้างคะ ฉันรู้ มันต้องสวยแน่นอน อะไรเนี่ย เงินนี่มันซื้อรสนิยมไม่ได้จริงๆนะ ขอบใจนะ ทำไมนานจังอะ เบอร์เกอร์น่าทานจัง ฉันหิวมากเลย อู้ ทานให้อร่อยนะครับ ไม่เอาแล้ว ฉันเบื่อเบอร์เกอร์ทองคำพวกนี้ มาม่าพวกนี้น่าเบื่อกว่าอีก นั่นดูน่ากินออก ฉันอยากลองกินดูบ้าง เฮ้ยเอซี่ แลกกันไหม ได้เลย ฉันจะอร่อยกับเบอร์เกอร์นี้ กลิ่นหอมจัง อืม ฉันไม่ได้กินเบอร์เกอร์มานานแล้วนะเนี่ย โอ้ย ฟันฉัน อะไรกัน สร้อยทองเหรอ ทองมันควรจะอยู่ในนี้เหรอ มันทำให้อร่อยขึ้นน่ะ ช่างเหอะ ชุ่มฉ่ำมากเลย เอ้า อะไรอีกล่ะ แหวนเพชร วันนี้ฉันดวงดีแฮะ แหวนนี่สวยจัง เหมาะกับฉันด้วย มีอะไรเหนียวเหนียวในนี้ แครอทพลาสติกเหรอ โอ้โหว้าว ช่างมันเถอะ บะหมี่นี่อร่อยจะตาย อืม เราต้องแลกกันบ่อยกว่านี้นะ ไม่ว่าคุณจะมีเงินในบัญชีธนาคารเท่าไหร่ สุดท้ายแล้วเราทุกคนก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน ถ้าคุณรวยขึ้นมา คุณจะทำอะไรให้ชีวิตมีสีสันกว่าเดิม บอกเราในคอมเมนต์ด้านล่างนะ อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆ และกดติดตามช่องของเราสำหรับวิดีโอสนุกๆแบบนี้อีกมากมาย